สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดักผู้เล่นที่มาเอา airdrop ครับ
ดาว มาดิ เฮ้ยกระเป๋าเต็มป้าเอ้ยทิ้งอะไรได้บ้างทิ้งอะไรได้บ้างทิ้งอะไรได้บ้างตอนนี้เอ้ยสองฝั่งเลยใจเย็นพี่ตีคอก่อน พี่ขอก่อนเฮ้ยมาสองคนเลยมาเข้ามาพร้อมกันเลยอะ ก่อนที่เราจะไปนะครับ เราก็ต้องหาปืนก่อน ซึ่งผมเนี่ยก็จะบอกวิธีการหาปืนสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับผม เออ หลายๆคนเนี่ยหาปืนไม่ได้ หาปืนไม่เป็น ขั้นตอนแรกง่ายๆเลยครับผม เดินไปตีไม้เลยครับ ต้นไหนก็ได้ อ่า หลังจากที่เราตีเสร็จ ทีนี้ให้เรามาคราฟอะไรก็ได้ครับผม คราฟแท่งไม้หรือคันธนูก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับผม ส่วนผมเนี่ยจะคราฟแท่งไม้นะครับ หลังจากที่เราคราฟเสร็จแล้วให้สร้างบ้านสร้างแคมป์ก่อนก็ได้ หรือจะไปหาฟาร์มก็ได้นะครับผม อันนี้แล้วแต่นะ ถ้าหากว่าคุณมากับเพื่อนเนี่ยก็แบ่งหน้าที่กันก็ได้เช่นกันนะครับ มาทีนี้ก็มากดที่แผนที่ครับ ผมจะให้ดูก่อนครับว่าเมืองไหนเนี่ยเราควรไปเป็นอันดับแรกนะครับ มาที่เมืองนี้ครับผม ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นหนึ่งขีดใช่ไหม ซึ่งหนึ่งขีดนี้เนี่ยก็คือเมืองเลเวลหนึ่งนะครับ สองขีดก็คือเมืองเลเวลสอง สามขีดก็คือเมืองเลเวลสาม ซึ่งใครที่มาเล่นแรกๆเนี่ยก็ต้องไปเมืองเลเวลหนึ่งก่อนนะครับผม ก็คือหนึ่งขีดนั่นเอง ไปที่เมืองเลเวลหนึ่งเลยนะ จะได้แบบหาปืนได้ง่ายๆ ส่วนคำแนะนำเพิ่มเติม ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับที่มาเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนี่ย แนะนำให้สร้างบ้านใกล้ๆเมืองครับ จะเป็นเมืองเลเวลหนึ่งหรือว่าเลเวลสองก็ได้แล้วแต่
A few moments later.
ถึงแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่ามีคนฟาร์มไปหรือยัง ถ้าหากว่ามีเนี่ยของในกล่องก็จะไม่มี ซอมบี้มาขวางทางนี้ก็ตีไปครับ ใครที่คราฟธนูมาก็ต้องยิงเอานะ ส่วนผมถนัดไม้มากกว่า น่าจะง่ายกว่าเยอะ ถ้าหากว่าผู้เล่นใหม่เดินจนเจอห้องเขียวงี้ครับผม ให้จำไว้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะ จำได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องไปหาการ์ดเขียวเพื่อที่จะมาเปิดห้องเขียวนะครับ อ่า เจอการ์ดเขียวแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้การ์ดเขียวมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ต้องไปห้องเขียวนะ ถ้าใครที่จำไม่ได้เนี่ยก็ต้องเดินหาอีกทีหนึ่งนะครับผม มันก็อยู่ในเมืองเลเวลหนึ่งนี่แหละ ตรงไหนตรงหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็มาเปิดครับ ซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีปืนอยู่นะครับทุกคน เนี่ย อ้าวไม่มีปืนอ่ะทุกคน สงสัยผมน่าจะเวลเยอะแล้วแหละ เขาเลยไม่ให้นะครับ ปกติเนี่ยมันจะมีปืนให้นะครับผม แล้วก็คีย์การ์ดเหลืองนะ
ซึ่งคีย์การ์ดสีเหลืองนะครับต้องเอาไปใช้ในเมืองเลเวลสอง ห้องสีเหลืองหรือว่าประตูสีเหลืองครับ ซึ่งห้องสีเหลืองเนี่ยก็มีโอกาส drop คีย์การ์ดสีแดงอยู่เช่นกัน และคีย์การ์ดสีแดงเนี่ยก็ต้องไปใช้ในเมืองที่สาม ในเมืองที่สามเนี่ยก็จะมีห้องสีแดงหรือว่าประตูสีแดงอยู่นะครับ และอย่าลืมนะครับว่าจุดเริ่มต้นของเกมนี้ก็ต้องเริ่มต้นจากเมืองที่หนึ่งก่อนนะครับ
อ่ะโอเค พอเราได้ปืนแล้ว เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดักยิงคนที่มาเอา airdrop นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือ AirDrop วันที่สามนะครับผม อีก ยี่สิบเก้า นาที AirDrop ก็จะมานะครับ เราก็จะกลับบ้านเอา Ember ไปเก็บก่อนนะครับ บังเอิญผมได้ Ember มาด้วยไง
A few moments later.
เอาให้เพื่อนเลย เพื่อนข้างบ้าน เอาไปเพื่อน เอาไป
และนี่ก็คือหลักการที่ผมจะ AirDrop ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันถัดไปครับ
ไปครับผม อีก สามร้อย เมตรนะครับผม ก็จะถึงครับ ถุงนอนก็ไว้ก่อนเลยแล้วกัน สาม อัน ผมจะวางไว้ สาม จุดนะครับผม ปึ๊บ ผมก็จะดักแถวๆนี้นะครับ แน่นอนว่าต้องมีคนมาเอาแน่นอนครับผม อย่าเพิ่งยิงนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ก็มีเวลาให้ สิบ นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาเอาหรือเปล่าในระหว่างนี้ แต่เราต้องระวังตัวให้ดีๆ เฮ้ย อ๋อ อยู่นั่น อยู่นั่น โดนนะ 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 โอ้ย เฟี้ยวว่ะ เฟี้ยวว่ะ วิ่งกระโดด วิ่งกระโดดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ ไม่แน่อาจจะมีสามตัวก็ได้ ยี่สิบแปดวิ ยี่สิบแปดวิ ประมาณสักสิบวิแล้วกัน ผมจะวิ่ง วิ่งเลย เอา เอาให้หมด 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 เอาเลยได้ เอาให้หมด ดาว มีคนตรงนี้ไหนวะ มาดิ พันยาด่วน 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 เฮ้ย กระเป๋าเต็ม ป้าเอ๋ย ทิ้งอะไรได้บ้าง ทิ้งอะไรได้บ้าง ทิ้งอะไรได้บ้างตอนนี้ เอ้ย สองฝั่งเลย ใจเย็นคุณพี่ ตีคอก่อน ตีคอก่อน โอ้เฮ้ย เฮ้ย มา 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 หัวนะ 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 ดาวนะ ดาวนะ พันยามาเบ้า นี่พันยามาเบ้า สาม สาม สามสนาย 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 มาใครไม่รู้ครับผม ไปแล้วจ้า ยูฮู ไปแล้วเด้อ เฮ้ย มีคน อุ๊ย เชี่ย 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 เฮ้ย โดน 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 มาตาย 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 โอ้โห ว่าแล้ว ว่าแล้ว มาตายแน่นอน โอ้โห มาตายเลยอ่ะ โอ้โห นึกว่าจะรอดแล้วว่า ไปแล้วจ้า วิ่งก็ได้ นี่ อยากได้ของวิ่งตามมา อยากได้ของวิ่งตามมา เฮ้ย หลังเข้า เฮ้ย หลังเข้า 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 โอ้ ซ้ายขวา ซ้ายขวาเลยอ่ะ วิ่งก่อน วิ่งก่อน อะไร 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 ระวังนะ ระวังหลังนะนาย ระวังหลังนะ ระวังหลังนะนาย ระวังหลังนะนาย เห็นใครไหมน่ะ มีคนวิ่งตามอยู่มานั่นน่ะ ไม่เห็นหรอ เฮ้ย หลังหินยังสบายใจกว่าเยอะ หลังหินสบายใจกว่าเยอะ หลังหินสบายใจกว่าเยอะ พี่ไปก่อนแล้วกัน โผล่ออกมา โผล่ออกมา เฮ้ย เฮ้ย หัวแตกเฉยบ้า <laughs> โอ้ก็จะเอาไปฝากเพื่อนบ้านซะหน่อย บ้าเอ้ย กำลังสนุกเลย <laughs> หายเลยอ่ะ มันหายไปได้ไงวะ
และนี่แหละครับก็คือหลักการการที่ผมจะเอา AirDrop นะครับ มาครับกลับเข้าสู่คอนเทนต์เอา AirDrop ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงเช้านะครับผม AirDrop ครั้งแรกของวัน ฟังจากเสียงได้ครับผม เพิ่งตื่นนะครับ ประมาณ สิบ วิ AirDrop จะมานะครับ AirDrop แรกของวัน โอเค AirDrop มาตรงนี้พอดี พอดีเลย ไปจุดที่เราตายเมื่อวาน โอ้ยยังไม่มีใครกดเลยแต่เช้า สิบนาทีอะ <laughs> เฮ้ยเฮียมอเตอร์ไซค์มา โอ้ยเฮียมันเห็น โอ้โห เม็ดเดียวเลยเหรอ เกิน โอ้โห ปืนแม่งโคตรแรงอ่ะ <laughs> สิบแปดวิทันไหมเนี่ย โอ้ย มีแค่พานลายอันเดียว ไอ้บ้า ไอ้นั่นคงกลับบ้านแล้วมั้ง เฮ้ย เดี๋ยวมันยังไม่กลับบ้าน มีเอมเบอร์อยู่
และในระหว่างที่ผมหยิบแอมเบอร์มาแล้วก็เดินหนีจากจุดเกิดเหตุนะครับฝั่งตรงข้ามก็ได้ขี่รถตามมาฮะ
มารถตามๆอะไรมาแล้ว เกิน เสี่ยวมันชิดไว้เฮีย
หลังจากที่ผมได้สังหารคู่ต่อสู้ตรงนี้เสร็จผมก็ได้ขโมยรถฝั่งตรงข้ามหนีครับ ตามด้วยทิ้งรถไว้แถวนี้ครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถดูได้ครับว่ารถตัวเองเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนจุดไหนนะครับ
ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสิบเก้านาที airdrop จะมาในอีก ห้า วินาทีครับ ระเบิดควันจะไปก่อนนะ อันดับแรก บอกเลย เฮ้ย ทางขวาเหรอ เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น เรายังไม่พร้อม เรายังไม่พร้อม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหบ้าขาดแต่โยนระเบิด โอ้ยพลาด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 ตรงโยนระเบิดอะไม่เอ้ย ยิงไปก่อนอะ โหมันเก็บไปหมดเลยแม่งเอ้ยเอาสองตัว ไม่อยากได้ Ember หรอกอยากได้ของใน airdrop อ่ะทีนะ เอาของใน airdrop พออันดับแรก เสียงใกล้ๆอ่ะแต่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะทุกคน เฮ้ยเสียงม้า โอ้ยอยู่ตรงไหนวะ
หลังจากที่ผมได้ถูกสังหาร ผมก็ไม่ได้เกิดจากจุด airdrop อีกแล้วนะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยได้ทำลายถุงนอนผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้เวลาบ่ายหนึ่งสามนาทีนะครับผมมาเอา airdrop ไม่ทันนะทุกคนโอ้โหผมผมเข้าเกมช้าไปนิดนึงอ่ะตอนนี้เวลาบ่ายสองสี่สิบนะครับ airdrop มาแล้วอยู่ตรงนี้ อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนยิงมั่วไปก่อน เอา เฮ้ยโอ้โหตัวระเบิดไม่เอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวมันก็มาแล้วสักหน่อยเนี่ย บ้าเอ้ย หลังเข้าแน่เลย โอ้ยเชี่ยเชี่ยหืมหกวิไอ้บ้า
และ airdrop กล่องนี้ผมก็พลาดอีกแล้วครับ แต่ว่า
บ้านมันอยู่นี่ครับ บ้านเล็กๆ
อันนี้คือบ้านศัตรูที่ผมสู้กับศัตรูที่ airdrop ก่อนหน้านี้ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตายไปเอาระเบิดก่อน ผนึกไว้เลยเหรอเกิน
หลังจากที่ผมได้เก็บ Ember ได้ครับ ผมก็หนีครับผม
หนีปะ ว่าแล้วว่าแล้ววิ่งตามมาหนีวิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนี โอ้ยวิ่งหนีกระสุนไอ้บ้ากูจะวิ่งกลับบ้านเลยอ่ะกูยอมวิ่งกลับบ้านเลยสัส <laughs> วิ่งกลับบ้านเลยกู โอ้ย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 ใจเย็นพี่โอ้ยโอ้ยจัวกลัว เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่บ้านมันอะ โอ้ยมาดิกระสุนพังพอดีโอ้ย ไปแล้วเด้อมาอยู่แล้วจ้า เอเคระยะนี้ไม่มีคำว่าพลาด แรง ตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับตรงตรงนี้นะครับ ทำทาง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 ไว้ทำทางไว้ เอ้า ออกมาแม่ง airdrop หายไอ้บ้า
ใช่ครับ ผมโยนระเบิดควันจนมองไม่เห็น airdrop และคู่ต่อสู้ก็หยิบ airdrop ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยออกมา airdrop หาย ตอนนี้เวลาห้าโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับกำลังจะหกโมงเลยนะครับ airdrop ตัวต่อไปกำลังจะมาครับผมอีกสามวิ อ่ะอยู่ด้านบนนะครับ หนึ่งนาทีเหรอโอเคเดี๋ยววิ่งก่อนเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน นะถ้าสู้นี้ไม่ได้ก็คือจบเลยนะ เก็บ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  เดี๋ยวเบอร์แปดตกอยู่แต่ว่าเราก็ยังเกิดทันได้ของก็ยังดีอ่ะได้อะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยอุ้ย ได้ของเลดบ้านว่ะได้เกาะว่ะเฮ้ยได้ขาว่ะเฮ้ยได้ยูวิกเตอร์สวยสิครับแบบนี้พอใจเลยอ่ะ airdrop รอบนี้คือพอใจจัดตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มกำลังจะสี่สิบนาทีนะครับผม airdrop กำลังจะมาครับอีกแค่สิบวินาทีเท่านั้นนะครับเราดูกันว่ามันจะไปตกตรงไหนนะครับ โอเคข้างบน ยังไม่มีใครมากดเลยเหรออะไรเนี่ย โอ้โหเริ่มนับใหม่เลยอุตส่าห์รีบมา มาแล้วมาแล้ว ตายไม่รู้ตัว <laughs> สิบแปดวิเร็วๆจะเพิ่งมีใครมานะ พลังพรางตัว
ซึ่งเวลาสองทุ่มนะครับไม่มีใครมาเอา airdrop เลยครับผมก็เลยฟาร์มได้ง่ายเลยฮะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ airdrop อีกสามวิ จะมาเร็วนี้ครับ เฮ้ย เสียงแบบโคตรเอาอะ เฮ้ย ยิงได้ไงทีมเดียวกันเหรอทำไมพวกมึงยิงกันน่ะยิงกันดิ เอาเอาเอาย่อให้กันเฉยโอ้เดินด้วยกันน่ะเกิน โอ้ โดนลูกสองโดนลูกสองครับโอ้โอ้โอ้ไม่นะ เฮ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยติด reload ได้บ้างเอ้ย โอ้โดนลุมมาครับเกินโดนลุมโบ มาดิ ว้าวตายตายตายกูตายอันนั้นจะเกิดมาแล้วไอ้เดี๋ยวเกิดมาแล้วระวังเพื่อนระวังเร็วเร็วปัญญาลูกโดนลุมแน่เลยผมว่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกินน่ะลุมมาลุมมาโดนลุมมาเกินน่ะ เฮ้ยมาสองคนเลยบ้าเข้ามาพร้อมกันเลยอะ ใครจะเอาแล้วก็ขอขอหยิบก่อนขอหยิบก่อนขอหยิบก่อนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เฮ้ย โอ้ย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 สไนไม่นะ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  เรเบอร์อยู่กับผมนี่ว่า ระวังตัว อยู่ <laughs> เกิน เกินเกินเกิน เกินเกินเกิน ไปแล้วจ้ายูฮู ดึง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  จึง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 ยูฮู เฮ้ยอย่ายิงนะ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 ไปก่อนนะ <laughs> วู้ฮู้ส่งสติ๊กเกอร์ไปที
โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มสามนาทีนะครับ ตอนนี้ก็หมดรอบเอ่อ airdrop แล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยดูคลิปจบหรือเปล่า หรือว่าดูคลิปแล้วสนุกไปกับคลิปหรือเปล่านะครับผม ยังไงก็ใครที่อยากเล่นอยากลองเล่นเนี่ย ก็สามารถโหลดเกม Mission EVO มาลองเล่นได้ครับ เกมนี้สนุกแน่นอนครับผม ถ้าเล่นกับเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ บ๊ายบายฮะ